สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับเพียงคุณเป็นคนเลี้ยงวัวนะครับเราคือเพื่อนกันนะครับผม
พันธุ์ไหนนี่
ข้าวพันธุ์อะไรครับตาเนี่ย
ไอเขาเรียกพันธุ์ดอกลำดวน
คุณตาวิเชียรนะครับผม
ตาก็ไม่ทราบไม่รู้ว่า
ได้พันธุ์ข้าวมาจากไหนครับตา
พวก FC เนี่ยก็ให้มา
อ๋อ
นั่นแหละ
FC ให้มา
เขาได้พันธุ์มาเขาว่ามันหอมตาก็เลยอยากได้ก็ลองทำดูนี่10 ไร่เนี่ย
เป็นพันธุ์ข้าวที่ FC ให้มานะครับ
ครับ แล้วก็
นี่ครับ
เนี่ย ตาใช้ปุ๋ยไอ้นั้นด้วย
ตาใช้ปุ๋ยอะไร
ไอ้ไร่เทพ
อ๋อปุ๋ยไร่เทพ
ไม่ปุ๋ยน้ำปุ๋ยไอ้จุลินทรีย์นะ
ครับ
เนี่ยใช้ไร่เทพ
ครับ
ทั้งหมดนี่แหละ
ใช้แบบไหนบ้างครับตา
ใช้ใส่น้ำ1 ซองก็ใส่น้ำ200 ลิตร
อ๋อ
แล้วก็พ่นเลย
ครับ
นี่พ่นครั้งเดียวทำตาทดลองดู นี่ขนาดครั้งเดียวนะ
ครับ
ดูรวงสวยไหมเนี่ย
รวงสวยมาก
แล้วมันไม่ค่อยล้ม
ครับ
คนอื่นล้มมันก็ไม่ค่อยล้ม ดูรวงดีไหมนี่
เดี๋ยวไปดูรวงข้าวครับ นี่
แต่มันก็มีปนมั่งนะ
ครับ
ที่เข้าซื้อเข้ามาเพราะเรายังไม่ได้คัดแต่เขาว่ามันนั่นตาก็เลยอยากได้
อ๋อ ครับ
เพราะมันหอม เชื่อตาก็เห็นแต่ชื่อดอกลำดวนตาก็ว่าคงหอมเหมือนดอกลำดวนมั่ง รวงยาวดีอยู่หรอก
ถ้าเทียบกับปีที่แล้วเป็นไงตา
ปีที่แล้วมันไม่งามขนาดนี้
ครับ
เพราะตาไม่ได้ใช้ไร่เทพ อันนี้ใส่ไร่เทพเดี๋ยวเสร็จแล้วตาว่าจะปลูกฝักทอง
ครับ
นี่เกี่ยวเสร็จอ่ะ
จะปลูกฟักทองด้วย
ปลูกฝักทอง
ครับ
ตาวางแผนไว้แล้ว
ตาจะปลูกฟักทองขายบ่
ไร่ ก็ปลูกได้ก็ขายกินยังไงหมดเคยใช้ไร่เทพอ่ะ20 หลุมได้ตั้ง90 ลูก ร่องอ่ะต้องห่าง8 เมตร
ร่องห่าง8 เมตร
พอตาถามตาพูดว่าร่องห่าง8 เมตรเขางงอ่ะว่า
ทำไมต้อง8 เมตรครับตา
ก็ใบมันสวนกันมาก็ชนกันก็พอดีเต็มร่องเลย
อ๋อ
แต่หลุมห่าง1 เมตร
หลุมห่าง1 เมตร ร่องห่าง8 เมตร
8 เมตร
ครับ
แล้วปลูก3 ต้น
ปลูก3 ต้น
พอมันเกิดมา3 ต้นเรา ใบที่5น่ะ
ครับ
เราตัดยอดเลย
ตัดยอดเลย
เนี่ยผมตาปลูกทดลองนะตัดยอดเสร็จ มันก็ออก4 แขนงเนาะ
ครับ
พอยอดที่5ตัดปุ๊บมันก็เหลือ4 กิ่งเนาะมันก็ออก4 กิ่ง
ครับ
แต่นี่มันมี3 ต้นถอนทิ้ง1 ต้น
ครับ
เอาไว้2 ต้น และต้นหนึ่งมันมี4 เถา
ครับผม
2 ต้นก็8แล้วเราให้มันออกลูก2 3
ตาแกรู้จริงยังอ่ะตาต่อเลย
ให้มันออกลูก3อีกลูกหนึ่งให้มันเลื้อยเลี้ยงลำต้น
ครับผม
ลูก3เนี่ย หลุมหนึ่งมันมี2ต้นก็6หลุมไอ้หกเถาเนาะ
หกเถา
6เถาเถาละ2ลูก
ครับ
6เถาหลุมหนึ่งได้12ลูกแล้ว
ครับผม
ตาปลูก20หลุมอ่ะ ได้90ลูกอ่ะ
ครับ ผลผลิตเป็นไงครับตา
ลูกมีแต่10โลนุ่น
โอ้โห
โอ้ทองอำไพ
กี่ปีแล้วที่ตาไม่ได้ปลูก
ก็ตอนนั้นน่ะไปเช่านาเขาอยู่บ้านราม
ครับผม
10ไร่ไอ้100ไร่ แล้วก็เลย เช่านาเขาเสร็จแล้ว พอเกี่ยวข้าวเสร็จ นึกได้เห็นก็ปลูกเป็นทองตาก็ไปซื้อพันธุ์มาทองอำไพ กระป๋องหนึ่ง
ครับ
800แล้วมาลองปลูก20หลุมเองทดลองก่อนจะปลูกอ่ะ ตาก็พ่นไหนดินเทพกับไอ้นี่แหละ
อ๋อมันมีดินเทพด้วย
มันมีดินเทพก็ให้มาด้วย
อ๋อ
พ่นเสร็จแต่พอตาวานข้าวเสร็จพอข้าวขึ้นตาก็พ่นไอ้ไร่เทพนี่ครั้งเดียว
ครับ
แล้วถ้าไม่มีสตางค์ซื้อ
ครับผมอ๋อ
พ่นครั้งเดียวเนี่ยดูดิครั้งเดียวงามขนาดนี้และขนาดลมแรงๆอ่ะมันไม่ล้มเนี่ยข้าวเราอ่ะดู
งั้นเดี๋ยวผมขอเบอร์ไร่เทพฝากไว้ในคลิปได้ไหมตา
ได้อยู่แต่มันต้องไปในบ้านมัน
ครับผมเดี๋ยวผมใส่ให้นะครับ FC
ตาไม่ได้ถือมา
ครับ
เนี่ยตอนนี้ไม่งั้นไร่เทพดูคลิปเราอ่ะ ถ้าก็สนใจอยากดูเจอเลยแหละเนี่ยยายน้องก็ลงให้ดู
แน่นอนจริงตา
และสองไอ้ปีนั้นเขาส่งปุ๋ยมาไอ้ส่งมาให้แล้วแต่ตาว่าจะปลูกข้าวโพด
อันนี้คือตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ
ปีที่แล้วตาหาคนงานไม่ได้
ครับ
ตาก็เลยไม่ได้ทำ
ถ้า FC จำได้นะคุณตาเคยจะปลูกข้าวโพด
พอตาไม่ได้ทำไอ้ปุ๋ยมันเหลือนั่นน่ะที่เขาให้มานั่นไอ้ซองนั้นน่ะ
ครับ
ซองไร่เทพอ่ะ
ครับผม
ตาก็เลยมาใส่ข้าว คนก็เดินผ่านมาก็บอกข้าวตาปีนี้ทำไมมันงามแท้
ครับผมนี่แน่นอนมากเลย
เนี่ยมีแต่ก็ว่าแต่ข้าวตางามกว่าทุกปีอ่ะ
เดี๋ยวให้ดูรวงข้าวใหม่
ดูร่วง นี่ยาว
ครับ
นี่ ดู
นี่ดู
มันยาวมากเลยรวงสวยมากนี่นี่ นี่ดู
ครับผม
รวงยาวกว่ามะลิเรานะ
คือเกษตรกรเราถ้าเห็นผลผลิตดีแบบนี้ก็ดีใจนะตาเนาะ
ครับ นี่ตาว่าชุดนี้ว่าจะลองทำพันธุ์ถึง
ครับ
มันไม่หอมมันขายมะลิเปรียบเลยนะลูกอ่ะลูกข้าว
อ๋อมันคล้ายมะลิเลยใช่ไหมตา
ขายเลยเหมือนมะลิแหละแต่นี่มันชื่อพันธุ์ไอ้ดอกลำดวน
ครับ ผมไม่ได้มาโปรโมทพันธุ์ดอกลำดวนแต่อย่างใดนะครับต้องแจ้ง FC แบบนี้พอดีคุณตาแกได้จาก FC นะครับ
แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาว่าดอกลำดวนผมก็ไม่รู้นะ
ครับ
ข้าวนี้มันเคยได้ยินชื่อเห็นว่ามันชื่อแปลกๆ
อ๋อ
ตาก็เลยเอามา
เอามาลองดู
ลองดู
ครับผม
ตอนนั้นซื้อเขา200 โลก็ทุ่งนาตาก็ไม่ได้มีอะไรไถก็หว่านไถครั้งเดียวเสร็จแล้วพ่นในดินเทพครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วก็หว่านเข้าไปเลย
ง่ายๆแค่นี้เอง
ง่ายๆแล้วก็ข้าวเกิดมาก็พ่นไร่เทพครั้งหนึ่ง
ครับ
ไม่ได้ซ้ำอีกเลย
ไม่ได้ซ้ำอีกเลย
โอ้ ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่
ไอช่วงพ่นนี่พ่นช่วงไหนครับตา
พ่นข้าวสูงแล้ว
ตอนข้าวสูงแล้ว
เพราะใส่ดินเทพครั้งหนึ่ง แล้วพอข้าวสูงหนึ่งเราก็พ่นอีกทีแค่นั้นเอง
คุณตาพ่นเองเลยไหม
ก็พ่นเองไอ้เครื่องเล็กๆอ่ะ
อ๋อ
ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะงามอ่ะ
<laughs> นี่แน่นอนจริงอะ
ทำดูแล้วมันงามอ่ะ
แต่ผมเคยได้ยินเรื่องไร่เทพนี่มาประมาณหลายสิบปีแล้วใช่ไหมตา
ไร่เทพนี่ตอนนั้นที่ว่ามันนั่นอ่ะปลูกฟักทอง
ครับ
นี่สูงแค่หัวเข่าอ่ะใบมัน
สูงแค่หัวเข่า
ปีนี้ค่อยมาดูตาทำจริงๆปลูกจริงๆนี่เก็บเงินไว้แล้ว10,000ซื้อเมล็ดไอ้ไร่เทพเดี๋ยวจะไปขอซื้อเขาอีกอ่ะ
เดี๋ยวจะปลูกจริงๆแล้วใช่ไหม นี่เห็นไหม FC ถามมาเยอะมากเลยคุณตาเนี่ยอายุเยอะจริงแต่ว่าไม่ยอมที่จะหยุดหากินเลยยอมแก
ตอนปลูกฟักทองอ่ะตาจะไม่ไถทั้งหมด
ครับ
ตาจะไถเพาะร่องวาหนึ่งอ่ะ
ครับ
ไอ้8 เม็ดอย่างนี้ก็ร่องหนึ่ง8 เม็ดร่องหนึ่ง
ครับ
เสร็จแล้วพอฟักทองขึ้นน่ะตาก็จะเอารถไถอ่ะลากฟางปูเลย
ครับ ลากฟางปูเลย
ลากฟางในทุ่งนาน่ะ
ครับ
ปูให้มันเสมอและฟักทองมันจะเลื้อยบนตอสัง และตาก็จะวิ่งล่องไอ้แต่ล่องปลูกเมล็ดแค่นั้นแหละ
ครับ
พอตาเคยทำครั้งหนึ่งแล้วอ่ะไอ้20 หลุมมันได้ตั้ง90 ลูก
คือคลิปนี้ไม่ได้มีอะไรคือคุณตาแกอยากจะอวดนี่ครับผม
ครับ
ผลผลิตที่ได้จาก FC ด้วยนะครับ
ทำนาเนี่ย ผมเอาไร่เทพกับไอ้นั่นน่ะ ไร่เทพกับดินเทพนี่แหละก็ดูข้าวมันงามอ่ะ
ครับผม
นี่ มันลงเดี๋ยวขอโทษ นี่ตั้งแค่ปากคนนี่
ครับนี่ลงไปให้ดูเลย
ดู
ฮะผมเลยยอมใจแกจริง
นี่ข้าวสูงนี่
แข็งแรงจริงนะ
และสูงไม่ล้มด้วยเนี่ย
ครับ
มันล้มมั่งแต่มันนิดเดียวคนอื่นล้มมาแต่ในหน้านี่ไม่ล้มมีต้นแข็งเป๊ะ
ดูแก
นี่ ดู
วิธีบ้านๆนะครับผมสไตล์คุณตาวิเชียรนะครับ
ตาว่าจะเนี่ยจะเอาทำพันธุ์เอารถเกี่ยวมันก็ปนเยอะนะ
ครับโอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณคุณตามากเลยครับ
ครับผม
นี่